ภาพลักษณ์ภายนอก การแสดงออก คือผลสะท้อน ของพลังศักยภาพภายในของคุณ โปรดยอมรับ และปรับปรุง ให้เป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น คุณมีพรสวรรค์ที่น่าทึ่ง คุณเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเรา คุณมีจิตใจดี คุณทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น คุณมีอารมณ์ขัน อยู่ด้วยแล้วมีความสุข คุณเป็นคนซื่อสัตย์ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆแต่ทรงพลังนี้ จะเป็นของขวัญที่ดีกับคุณขนาดไหน ถ้าคุณได้เห็นถึงอิทธิพลอันยิ่งใหญ่ แห่งความประทับใจแรก ที่คุณ เป็นคนริเริ่มสร้างมันขึ้นมา ไม่มีใครต้องการการถูกด้อยค่า ตีราคาต่ำกว่าความเป็นจริง เพราะสิ่งนี้ มีผลเป็นคุณค่าทางจิตใจ และในขณะเดียวกัน ก็ส่งผลกระทบ ถึงความก้าวหน้า อาชีพการงานของคุณ คุณ คือผู้เลือก ไม่ใช่ผู้ถูกเลือก ต่อไปนี้ คุณจะควบคุมวิธีที่ผู้อื่นมองคุณและแอบตัดสินคุณในแบบที่คุณไม่ต้องการ ด้วยการเปลี่ยนแปลง ที่เริ่มจากคุณง่ายๆเพียงกล่าวคำชื่นชม เคล็ดลับมัดใจคนอันทรงพลังที่คุณจะทำนี้ จะส่งผลตอบกลับ เป็นภาพแห่งความประทับใจแรก ภาพจำของความรู้สึกดีๆ ที่เขาจะมีให้กับคุณอย่างยาวนาน เมื่อคุณปรับการแสดงออกของคุณ เพื่อไปเปลี่ยนความรู้สึกที่พวกเขามองคุณตอนนี้ คุณคือผู้เลือกความรู้สึกที่คุณต้องการแล้ว เขาจะมองมาที่คุณด้วยความเคารพ และก็มอบความรู้สึกดีๆ อย่างไม่คาดคิดเลยทีเดียว ดูเหมือนจะเล็กน้อย แต่สร้างผลกระทบใหญ่หลวงเลยใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญคือ รูปลักษณ์ภายนอกเช่นหน้าตาถ้อยคำ น้ำเสียง การแสดงออก มีผลสำคัญมาก ที่ผู้อื่นจะรู้สึกและก็ตัดสินคุณภายในเสี้ยววินาทีแรก มันเป็นการตอบสนองทางจิตวิทยา ซึ่งเป็นไปตามกลไกธรรมชาติในจิตใต้สำนึก จะดีกว่าไหม ถ้าคุณใช้ความรู้นี้ ในการสร้างจุดเด่น เสริมเสน่ห์ที่คุณต้องการ วันนี้คุณชื่นชมใครบ้างหรือยังครับ เริ่มจากคนรอบข้างง่ายสุด ไม่เว้นแม้กระทั่งผู้ที่ไม่คาดคิดว่าคุณจะกล่าวคำชม ใช้คำง่ายๆ ด้วยเรื่องราวใกล้ๆตัว วันนี้คุณดูดีจังเลยครับ คุณใจดีจังเลย ชอบช่วยเหลือผู้อื่น อาหารที่คุณทำอร่อยมากครับ ความจริงใจสำคัญมาก จะเกิดขึ้นได้เมื่อคุณกล่าวคำนี้อย่างเป็นธรรมชาติ รู้สึกยังไงก็กล่าวไปอย่างนั้น ความเรียบง่ายจะสื่อไปถึงใจเขาได้ดีที่สุดครับ คุณต้องชื่นชมอย่างจริงใจ แล้วเขาจะให้เกียรติ และก็เคารพคุณจากใจจริง เรื่องนี้ตรงไปตรงมา เมื่อคุณเปิดใจให้เกียรติชื่นชมผู้อื่นก่อน เพราะทุกคนต้องการการยอมรับและก็ชื่นชม ประตูบานแรกจึงถูกเปิดออกให้กับมิตรภาพและก็ความรู้สึกที่ดีต่อกัน ตอนนี้เพียงคุณเริ่มต้นจากคนข้างกายคุณ ขอให้ยอมรับความจริง ทุกคนมีข้อดีและก็ข้อด้อย ขอให้มองที่จุดดีของเขาเท่านั้น พูดคำง่ายๆออกมา ให้ตรงกับความรู้สึกของคุณ มันจะเกิดพลังไปหล่อเลี้ยงหัวใจ ให้อิ่มเอมในทุกวันที่ได้ยิน เขาจะมีความเชื่อมั่น อยากทำสิ่งดีๆยิ่งขึ้น สุดท้าย เขาจะตอบแทนด้วยสายตาที่เปี่ยมความรู้สึก เคารพในตัวคุณ เพื่อส่งต่อเรื่องดีงามยังรุ่นต่อๆไป คุณอรรถ พลังเสียงสร้างแรงบันดาลใจ ขอบคุณที่ติดตามชมและสนับสนุนครับ